ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะอาจารย์ มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลย แล้วก็ขอบคุณที่รักษาระดับเสียงด้วย
อธิษฐานค่ะ
เดี๋ยวฝากเอาให้พยาบาลไปแบ่งกันกินได้เลยนะครับ
หมอกลับบ้านเถอะค่ะ จะได้เอาไปฉลอง
นี่ รู้ดีทุกเรื่องเลยนะครับ
เห็นตั้งแต่ลงจากดอยแล้ว จริงจังไหมคะ?